<coughs> คือวันนี้ผมมีอะไรมา
พี่เอกเท่าไหร่วะดูตรงไหนวะกล้าคนอื่นกูเท่าไหร่อ่ะปีนอ่ะ
เซอร์ไพรส์ทุกคน ไม่เกิดฟ้องเหรอพี่อ่าทุกคน ผม <laughs> ผมเขินมากเลย <coughs> ผมเขินมากเลยดิ
มันเพิ่มเสียงเกมก่อน
อ้าเขินอ่ะ ทุกคน <laughs> เขินจัง เป็นไง
กดเปิดประตูตัว E ก็มันไม่เปิดหรอก
<laughs> หนุ่มที่ไหนครับเนี่ย หนุ่มที่ไหนครับเนี่ยโอ้ my god ผมตัดผม
พี่ม้าหมุนเปิดไหมค์วะ
ตัดผมละ ปกติแบบนี้คือโคตรรวยเลยนะ
ในแรงก็บอก
ไหนวะพี่เห็นไหมพี่ได้ยินเสียงปืนอีกแล้ว
เดททรงผมทรงใหม่ไฉไลกว่าเดิมม
ที่ผ่านแล้วกดโยกหัวผมมันไม่กดมันไม่ค้างให้หมด มันต้องกดแช่เลย
อ้าว
โอ้เรื่องเหรียญนะครับโอ้ห้าร้อยดาวนะครับ
ได้กด